แล้วสวดให้พระอวยพระพร
อ๋อรองเท้าสีส้ม
เยอะๆเลยนะ
มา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 จับอีกข้างไหมลูก
เอาครับป้า
มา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 ไปจับป้าอีกข้าง
เดี๋ยวรองเท้า
เออนี่นี่หอมหอมหอม
หอมมาก
ไม่ไม่หอมหอมหอม
ให้พระคุ้มครองไง
หอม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 เออ
อ่าหอมหอม
เราเดี๋ยวรอรองเท้าเดี๋ยวรอรองเท้า
มามา มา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 อ่าไป
ซื่อสัตย์ต่อเจ๊กันนะ
ซื่อสัตย์กับเจ๊
ใหญ่ใหญ่
เจ๊สวยไหมเจ๊สวยไหม
ไม่หมายถึงเจ๊ตรงนี้
โอเค
ไหนรองเท้าอ่ะ
รองเท้าอยู่ไหนป้า
ต้องมีทุกคนเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเดิน งามมาก
ครับ
พระย่อมรู้พระสงฆ์สั่งกับเจ๊มาแล้วรัตนา
บูมดูมาดิ
มาโนดเป็นพี่ชายเธอนะเขาฝากกับพระไว้
ครับ
รัตนาขอไปด้วยสิ
นะ ให้ทุกคนเนี่ยคือคนดีที่เนี่ย
ป้ารัตนาคิดถึงพี่ดนัยไหมดนัยอ่ะ
ดีไง
คิดถึงใช่ไหมล่ะ
พี่มีลูก
พี่สายลุงพี่พี่โนดบอกว่าป้ารัตนานิสัยดีมาก
เนี่ยคนดีทุกคนเลยเนี่ย
คนพูดเพราะ
ครับ
พูดเพราะ
รองเท้าครับป้า
พระจะคุ้มครองเธอกันอย่างเต็มที่
ใช่
อืม
อืม
พี่สายลุงกับพี่ดนัยแล้วก็พี่โนดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยรองเท้ารองเท้า
รองเท้า
ค่อยมาเอา
เดี๋ยวเก็บให้ป้า
มาอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเก็บให้ครับป้า
จ้าจ้า
อุ้ย
อุ้ยระวังระวังป้าระวังอ่า
โอ้
พวกเธอเป็นคนดีกันนะ
ครับ
พระย่อมรู้
อ่ามาป้า
ใส่
ไว้เลย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถแต่ว่าเราจะไปหา
อ่ะ ได้ครับ
ไปหาพี่ดนัยกันไหม
ก็ดีไม่รู้พาไปไหนอีกล่ะ
ดีนะ แล้วก็พาไปเดินในห้างซื้อของไง
ระวังนะครับป้าป้าระวังนะ
เก้าเก้าเก้า
ป้าระวังนะป้า
จะสวดอย่างเยอะๆเลยให้พวกเธอเนี่ย
ค่ะค่ะไป
ที่จับตัวเจ๊ดีกันมากนะ
ค่ะค่ะ คิดถึงคิดถึงเดี๋ยวเราไปเดินห้างไปทานข้าวข้างนอกกันเนาะ
โอ้ยอิ่มแล้วนะ
พี่มาโน่บอกว่าเจ๊เป็นคนที่พูดเพราะมากแล้วก็ใช่ใช่พูดเพราะสะอาดเก็บบ้านเก็บช่อง
เหรอนี่ ที่มาโนดเนี่ยเป็นแฟนเธอใช่ไหม
พี่มาโนดหนูก็อยากชอบพี่เหมือนกันพี่ก็เรียบร้อยไง
เออ
ค่ะ
โอ้แต่ป้ารัตนาแกพูดเพราะนะ
พูดเพราะมากเลยอ่ะ
แกพูดเพราะ
ทำไมไม่ทำไมป้าไม่พูดหยาบเลยครับ
เออ
ไม่ด่าไม่เป็นพี่มาโนดบอกด่า
เห็นเธอเป็นคนดีทุกคน
ด่าไม่
ไม่เป็น
นะนะ
เป็น
อืมแล้วถ้าเกิดป้าเจอคนไม่ดีป้าพูดหยาบไหมครับปกติ
ไม่ไม่พูด
ไม่ค่ะไม่พูดไม่ไม่
ไม่ชอบไม่ชอบพูดหยาบ
ไม่พูด
พูดเลย
เลยครับ
ไม่พูด
ไม่พูด
เฉย
ไม่เคยพูดหยาบเลยล่ะ
ด่าไม่เป็นด่าไม่เป็นค่ะ
แสดงว่าป้าป้ารัตนาก็ไม่ไม่ชอบคนพูด
แต่ป้ารัตนา เพราะมาก
อ้าวจะ
เสียงดังใช่ไหมครับ
ไม่ชอบ
ไปไหนกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปหาลองดูว่าพี่ดนัยจะมาไหม
เออพี่ดนัย
อ๋อ
ถ้ามาแล้วเดี๋ยวชวน
มาหรือเปล่า
ระวังนะ
ไปทานข้าวข้างนอกกันนะ
ระวังนะครับป้าครับ
พี่มาแล้วไปทำงานนะ
ทำงานเนาะ
โอ้
เขาคิดถึงป้ารัตนาไง
โอ้รู้
เขาก็เลยจะมาหาไง
พวกพี่ๆเนี่ยรู้หมดนะ
ค่ะ
จนป่านนี้ก็ยังไม่กลับกันหรอก
อื
รัตนา
ม
เอาแล้ว
ไปไหน
ทานข้าวก่อน
ก็นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย
พี่มาโน่ให้มารับไปทานข้าว
จะไปไหน
กิน
รัตนา
ก็ชวนกันนี่คุณเป็นใครเนี่ย
เออเป็นใครเนี่ย
โอ้ย
แล้วคุณมากับใครเนี่ย เดี๋ยวก่อน
นี่
อย่าเสียงดังนะ
ใคร
จะถามเขาสิ
แล้วคุณจับมือใครนะ
อ้าวแล้วคุณก็ถามเขาสิ
ไปจับมือเขาได้ไง
คนนี้แหละพระจะทำโทษให้คนมาฆ่าตาย
ทำโทษเนี่ยพูดจาไม่ดี
ทำไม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 พระต้องทำเพื่อคนนี้ทำไมครับ
พูดนิสัยแบบนี้
โอ้ยดูพูดจาสินะ
พูดไม่ดีนะเนี่ย
นี่คนนี้
แล้วใครคนนี้ใคร
เอาเหอะไม่รู้
เออ
เดี๋ยว
ใจนี่อย่ามาโดนนะอย่ามาโดนตัวนะ
ใคร
คุณพูดเบาๆสิเขาไม่ชอบคนพูดเสียงดังอ่ะ
รัตนาเฮ้ยอย่าเพิ่งไลฟ์
เอา
อันนี้มันช่องใหญ่
ไม่อันนี้อ่ะพี่โอเค
ไป พี่โนด
อ๋อ
ค่ะ
ยิงคนเป็น
ค่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่กันอ๋อเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าไหม
ไม่ชอบผมพูดเสียงดัง
อื
ให้ให้ให้ด่า
ม
ไปไหน
เออ
เอ๊ะอย่าเสียงดังนะพี่โนดบอกว่าพูดเพราะ
เขาไม่ชอบคนพูดเสียงดัง
อย่านะ
จะไปไหน
มึงมาถามกูทำไมล่ะ
และไอ้ใครสองคนเนี่ยคุณมาเขาเนี่ยผัวใหม่เหรอ
นั่นกูพูดนั่นแหละพระโทษนะ
ปากคอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
กูจะ
ใคร
ตัวตาย
เดี๋ยวก่อนสองคนนี้ใคร
ไม่ต้องมาถาม
เฮ้ย
ไม่ต้องมาถามนี่เขายุงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปยุ่งกับเขาทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้องเจ๊เจ๊
ยุ่งกับเขาทำไมเนี่ย
เจ๊
เฮ้ยยุ่งกับเขาทำไม
มา
อย่าอย่าไปยุ่งกับเจ๊เจ๊อย่าไปยุ่งกับเจ๊
มาพี่ พี่โนตมายิง
ยุ่งกับเขาทำไม
เฮ้ยอย่าอย่าสิอย่าสิเออเขาไม่ชอบอะ
เออนั่นไม่ห้ามได้เลย
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้ามห้ามไว้ครับห้ามไว้
พระคุ้มครองเธอนะ
คนนี้ไม่ดีไม่ดี
ได้ครับ
นี่แหละนี่
จับมือผู้ชายทำไม
นี่เขาเป็นน้อง
เออ
ไปจับมือผู้ชายทำไม
เขามาจับ
มีผัวใหม่เห
เออ
ไอ้ตบกูเอาเอาตบมาเลยตบมาเลย
รอ
นี่ไงนี่ไงทำไมอ่ะเออ
เออ
แน่
ทำไมล่ะ
ปากนี้จะตายเลย
ใช่
นั่งข้างนอกก่อน
ค่ะเดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวเนาะ
ไม่อิ่มแล้ว
ค่ะ
โอ้ย พี่ชายน้องสาวอ่ะที่แท้จริง
โยมมาตรงนี้ดิคุยกล้องมา
ไม่สาวไม่ได้
ตอนยิงอยู่ไม่เห็นเลย
ปากไอ้ที่ไร้กาดเนี่ยพระจะเอามาตาย
ข้างหลังมึงจะถ่ายทำไมล่ะเออ
มามามา
โอ้ยพวกมึง
ดูแล
เจ๊จับอะไร
ที่มัน
จับนู่น
มันต้องถ่ายนี่
มึงจับนู่น
ไปกับใครล่ะ พาพูดไว้เลยว่าจะโคสองคนมาตายมาแอบยิงที่บุกร้ายนะ พูดอย่างนี้เลย เขาเอาจริงๆก็บอกว่านี่ตำรวจมาบ้านใต้มีหลายคนนะรัตนาใครที่ว่าเธอน่ะ ผมมองบุคคลภายนอกกับภายในเนี่ยอย่างเป็นเยี่ยมเลยใครเป็นใครอ่ะเขาเน้นอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไร น้องเราก็เป็นตำรวจลูก
ไม่ต้องเสียใจนะ แย่เลย
เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะ ไปนี่เป๊ะ
เนี่ยมีคนมาพูดแล้วทำไมมาพูดอย่างนี้อย่างนี้นี่ผมจะแอบยิงเขานะเขาพูดอย่างนี้ก็เลยผู้ชายสามคนน่ะเป็นเขาเป็นเพื่อนพี่โน่
ใครบ้างจำชื่อได้
เป็นตำรวจ อยู่มาแอบพูดอย่างนี้นะ สามสี่คนแล้วนะ ถือปืนกันเนี่ย
ก็พูดถึงเบา
ไปนะ
คนนู้นคนนู้นจะร้อง
ไปไหน
คนนู้นจะร้องไห้
เลยไปไหน
ป้ารัตนาครับแล้วคนนี้คือใครครับ
พี่ชายแท้ๆของฉัน
ไม่เจอกันนานนะครับ
ไม่นานหรอก นี่แหละพระจัดสรรแล้วล่ะให้ให้
ที่ถามว่าชื่ออะไร
ญาติเราถือปืน
พี่ชายชื่ออะไรครับป้ารัตนาพี่
ไม่ต้องมาถาม พระสรรออกนะ ที่วัดพูดเลยนะ รัตนาจะนำตำรวจเพื่อนโน่นแต่เยอะแยะเลยจะมาแอบ
เห็นไหม เห็นแบบเดียวไม่เห็น เจอมองหน้า นี้เลยนะ
อย่าไลฟ์นะ
ต้องพูดอย่างเงี้ยพูดอย่างมากเลย พี่กับพี่ใต้นะ เขาช่วย ช่วย ไม่ต้องพูดเลย
รัตนาคนนี้ใคร
ไม่ต้องมาถามอ่ะ
ใครอ่ะ
รู้อยู่แก่ใจเนี่ย
ใครชื่ออะไร
อย่ามาถามพระสงฆ์ก็สั่งไว้แล้วแต่รู้
ใคร แล้วใครคนนี้ชื่ออะไร
ใครอย่ามาพูดมากกับเธอนะคนภายนอกอ่ะ เขาจ้างตำรวจจากบ้านใต้อ่ะ เขาพูดอย่างนี้เลย เขาเอาจริงเขาบอกเอาจริงนะ มโนดมาสั่งกับฉันแล้ว
รัตนาแป๊บหนึ่งคนนี้ใคร
ก็พี่ชายฉันน่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
รู้จักนะมึงไม่ต้องมาถามละเอียดหรอก
ชื่ออะไรอยากรู้
ควาย
เอา
ตอบได้แล้วตอบไม่
ป้ารัตนาครับไหนป้าบอกว่าป้าไม่ชอบพูดหยาบเลยครับ
ก็มันมาพูดหยาบกับกูทำไมมาถามทำไม
เขาเขาก็แค่ถามอ่ะ
มึงไม่ต้องมาบงการหรอก
คนละดอกดีกว่า ได้ได้เอามากเอา
ลุงเข้าเข้า
ไปเข้าดู
เดี๋ยวพากินขนมเนาะ
ทำไมอยู่ไม่ไหวอ่ะ
นี่นี่นี่คนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวสัมภาษณ์นะ
ให้กูเข้ามาทำไมเนี่ย ดีนะกูเป็นมวย
คนละดอก
กูมือบัง โดนคนละสองครั้ง
ปากจัดกันอยู่เลย ถ้ารู้นะ พูดภายนอกไม่ได้ยินเสียง พูดจา พระสงฆ์ก็เลยบอกว่าประชาพิตามตำรวจมา
โย โย โย
มาที่หัวใจจะวาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบหน้า
ขอให้พระจัดเป็นแบบ นี่แหละ พระสงฆ์ก็โทรมาแล้วก็บอก ที่มาอยู่ในบ้านเธอแหละ